จงแสดงเหตุที่ทำให้พลธรรมตั้งมั่นในอารมณ์คืออะไรนะคะ จงอธิบาย แล้วก็จงแสดงเหตุทำให้พลธรรมเจริญขึ้นได้นั้นคืออะไรนะคะ ให้อธิบายเป็นตัวยาก จะมีข้อที่ยากในชั้นจุลโทประมาณสิบข้อ ถ้าออกสองตัวนี้มาก็คือ เอ่อตัดคะแนน เป็นตัวตัดคะแนนว่าโอกาสที่จะได้ร้อยเต็มเนี่ยยากค่ะ จะมีที่หัก มีที่หัก แต่ว่าช่วงหลังอ่ะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพราะว่า คน คนที่ คนที่เขาชอบท่องอะค่ะ เขาก็เหมือนกับว่า ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือ คือเรียนกับอาจารย์คนไหนก็จะพูดว่า พยายามอย่าออก อย่าออกเนี่ย มันท่องยาก งั้นเราก็มีรูปสีชมพูเนี่ยค่ะ เป็นตัว เป็นตัวกำกับ เหมือนการ์ตูนนะ เวลาเราอ่านการ์ตูนน่ะ เราจะจำได้มากกว่าตัวหนังสือเป็นพืชเลยนะคะ อ่ะลองดูนะคะว่าทำยังไงถึงจะท่องได้ พูดครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพูดวิธีจำ เหตุทำให้พลธรรมตั้งมั่นในอารมณ์คือ เมื่อตาเห็นรูป
หูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตคือโลภจิต โทสะจิต โมหจิต หรือกุศลจิตคือสัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี่แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะยังจำไม่ค่อยแม่น เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เรียนถึงอารมณ์ค่ะ ยังไม่ได้เรียนถึงทวารอารมณ์ ทวารมีทั้งหมดกี่ทวารนะ เวลาเราพูดกัน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทวารที่หนึ่งคือตาเนี่ยแหละค่ะ ทวารที่สองคือหู แล้วก็มีคำว่าเป็นต้น อันนี้หมายถึงว่าจักขุทวาร โสตทวาร แต่พูดให้เป็นแบบว่าคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ แล้วทวารสุดท้ายคือทางใจคือจิตนะคะ จิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว ทีนี้นะคะว่า ถ้าทางตาค่ะ อารมณ์ของตาก็คือรูปารมณ์ ภาษาเราเขาเรียกว่ารูป อารมณ์ของหูก็คือสัทธารมณ์ ภาษาชาวบ้านก็คือเรียกว่าเสียง แต่อารมณ์ของทางใจเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเป็นได้มากกว่านี้ มากกว่าจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆนะคะ จิตสามารถไปเห็นรูปก็ได้ จิตสามารถได้ยินเสียงก็ได้ แต่ว่าการที่เราจะมาพูดแบบให้เป็นภาษาภาษาชาวบ้านเนี่ย คนฟังแรกๆอย่างพวกเราที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องทวารอารมณ์เนี่ยจะงง ก็เอาเท่านี้ก่อนค่ะ แต่ให้รู้ว่าที่มาก็คือมาจากทวารกับอารมณ์นะคะ แล้วก็แบ่งก่อนค่ะ แบ่งว่าให้เป็นตอนๆให้อยู่ในรูปนี้ก่อนนะ ถ้าว่ารูปตาก็คือเมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น ก็คือนี่พูดถึงสองทวารนะเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว ก็คือจนถึงมโนทวาร เอาได้นะ ถ้าพูดถึงสีชมพูรูปแรกค่ะ เห็นตาพูดว่า
เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง เป็นต้น
ตลอดจนถึง
จิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว
อันนี้คือรูปที่หนึ่งจบปุ๊บ มารูปที่สองค่ะ อกุศลจิตคือ โลภะจิต โทสะจิต
โมหะจิต
หรือกุศลจิตคือ
ศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิต เหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น
เอาเท่านี้ก่อน เราก็จะเอ่อเริ่มต้นตั้งแต่ทางทวารคือตาหูจนถึง ทางใจ จบปุ๊บ เห็นได้ยินจนคิดแล้วอะไรเกิดขึ้น ก็คือ อกุศลจิตกับกุศลจิต ชาวบ้านมีให้เลือกได้สองอย่าง จะมีอกุศลจิตกับกุศลจิต เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องจิตสิบสี่เราจะรู้ว่าไม่มีให้เลือกมากกว่านี้ค่ะ ให้เลือกแค่กุศลกับอกุศล อย่างเรามาเรียนหนังสืออะค่ะ เราไม่มีทางเลือกนะคะ ระหว่างที่เราเรียนนะคะ จะมีกุศลกับอกุศลสองอย่าง ไม่ได้มีบอกว่าเฮ้ยมันเฉยๆมากเลย มันลงภวังค์ไปเฉยๆเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเรียนเราจะรู้ค่ะ มีให้เลือกแค่นี้ว่าไม่อกุศลก็กุศล นี่อกุศลนะคะ เรารู้ว่ามีเหตุที่ไม่ดีอยู่สามคือโลภะ ถ้าประกอบอยู่ในจิต จริงๆต้องเป็นโลภะมูลจิตใช่ไหม ก็ใช้ว่าโลภะจิต โทสะเขาใช้โทสะโทสะจิต โมหะเขาเรียกโมหะจิตนะคะ ถ้ากุศลจิตค่ะ เจตสิกดวงแรกของโสภณะค่ะ โสภณะเจตสิกยี่สิบห้าชื่ออะไรคะ ศรัทธาก็คือเอาศรัทธาเนี้ยมาพูดถึงดวงแรกเลยนะ ศรัทธาจิต ส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าคนต้องการได้คะแนนเต็ม ก็จัดไปนะคะ เราจำว่าเมมุ เมคือเมตตา เมตตาจิต มุคือมุทิตาจิต แล้วก็เพิ่มญาณสัมปยุตตจิต จิตที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยค่ะ ย่อมเกิดขึ้น เอานะ รูปที่สองค่ะ เอารูปที่หนึ่งก่อน เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตคือ โลภะจิต โมหะจิต หรือกุศลจิต คือศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านี้ แปลว่ายังมีเยอะกว่านี้นะคะ ในโสภณเจตสิกยังมีมากกว่านี้ เหล่านี้ ใช้ลูกศรว่าย่อมเกิดขึ้นนะคะ อีกทีนึงนะ เดี๋ยวพอเรา ลบตรงนี้นะคะ ลบ ลบตัวสีดำๆ เราเห็นแค่รูปเนี่ย เราจะพูดถูกค่ะ เมื่อตาเห็นรูป
หูได้ยินเสียง
เป็นต้นตลอดจนถึงจิตคิดนึก
เรื่องราวต่างๆแล้ว
อกุศลจิตคือ
โลภะจิต โทสะจิต โมหะจิต
หรือ
กุศลจิต
คือ
ศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิต
เหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น มารูปที่สามค่ะ เกิดขึ้นแล้วยังไงคะ และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง ตรงนี้ขอให้เป็นมั่นคงนะคะ และ พวกนี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นก็คือรูปารมณ์สัทธารมณ์พวกนี้ค่ะ ซึ่งเรายังเรียนไม่ถึง แล้วตรงนี้ค่ะ บางคนบอกโอ๊ยบรรทัดนี้จำยากจัง ก็คือสรุปนั่นแหละ ย้อนกลับไปดูคำถามค่ะ นี่แหละ เป็นผล แต่เราไม่ต้องเอาคำว่าธรรมมา เป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น ก็คือทวนคำถาม เอาใหม่นะ เมื่อตาเห็นรูป
หูได้ยินเสียง เป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิต
คือ
โลภะจิต โทสะจิต โมหะจิต หรือกุศลจิตคือศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิต
เหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี้แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น บางคนอยากได้สิบคะแนนนะคะ ตอนนี้เอาอกุศลนำกุศลก่อนนะคะ อกุศลนำกุศลก็คือ เรามีโลภะไว้ในใจนะ แต่อีกหน่อยพอท่องได้มันก็จะเปลี่ยนจากโลภะแล้วค่ะ ว่าโอ๊ยมันธรรมดามากเลย ยังมีที่ ควรจะท่องมากกว่านี้รออยู่ ลบเร็วไหมคะ
อาจารย์ อาจารย์ลบเร็วมากเลยค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวค่ะ ทดลองกำลังนักศึกษา แต่ว่าไม่ได้ลบแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้หลงอยู่ในป่านะ ก็ยังมีไฟฉายอยู่อ่ะ ลองดูนะคะว่า เห็นอย่างนี้ทำยังไงค่ะ วาดรูปตาก่อน เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น เป็นต้นก่อน เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตคือ โลภะจิต หรือกุศลจิตคือศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี้แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น ถึงได้บอกว่าอย่าดูหนังสือค่ะ ใช้กำลังกำลังสัญญาของเราอะค่ะ มีแค่สามรูปนะคะ แรกๆเก็บไม่ได้ เก็บไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็มีอัดใส่ YouTube นะ แล้วก็จะให้พูดใส่คลิปเอาไว้นะคะ ฟังเสียงตัวเองนะคะ กลางคืนก็เปิดเสียงตัวเอง ไม่พอใจเสียงตัวเอง อ๋อ ฉันชอบเสียงคนนี้ ฉันก็จะเปิดเสียงคนนี้ ก็ไป เอาไปแอบแอบเก็บเอาไว้ในอัลบั้ม พอเรียนจบก็มาบอกเพื่อนหน่อยนึงนะ บอกว่านี่เสียงเธอละทำให้ฉันได้เองอย่างเงี้ยนะคะ อีกทีนึง เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตคือ โลภะจิต โทสะจิต โมหะจิต หรือกุศลจิตคือศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ไว้อย่างมั่นคง นี้แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น จบเร็วไหมคะ ใช้เวลา สิบนาที สิบนาทีนะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก แต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็ชำนาญเองนะคะ อันนี้จะยากหน่อยค่ะ เหตุทำให้พลธรรมเจริญขึ้นได้นั้นคือนะคะ อยู่หลักสูตรหน้าเก้านะคะ ทั้งสองข้อ เราก็เอาตรงนี้แหละมาพูดต่อ เอารูปนี้แหละมาพูดต่อนะ เมื่อจิตที่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆนั้น ค่อยๆมีกำลังมากขึ้น มากขึ้น แปลว่าเขามีลูกศรตรงนี้นะ ยึดเอาอารมณ์นะคะ แต่ไม่ต้องมีคำว่ามั่นคง ตรงนี้มีคำว่ามั่นคง เอาตรงนี้มาพูดตอนต่อไป เมื่อจิตที่ยึดอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น แต่เพิ่มคำว่ามีลูกศรชี้ขึ้นชี้ขึ้นนะ ค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนะคะ สำคัญคือมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น หมายความว่า ก็เอาโลภะโทสะของคนนี้มาพูด หมายความว่าโลภะก็ดี โทสะก็ดี หรือศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นก็ดี ก็คือเอาตัวแรกของตัวแรกของคนนี้ ตัวแรกของคนนี้มาพูด เมื่อขณะแรกที่เกิดขึ้นนั้น ยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ทำให้ลุล่วงไปถึงทุจริตหรือสุจริตได้ แต่ครั้นเมื่อมีกำลังมากขึ้นแล้ว อันนี้กำลังขณะแรกนะ มีกำลังมากขึ้นนิดเดียวนะ แต่ว่าพอต่อไปต่อไปคือมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ย่อมสามารถทำให้ผู้นั้นกระทำทุจริตหรือสุจริตในบรรดาทุจริตสิบหรือสุจริตสิบนั้นลงไปได้ แล้วก็มาสรุปว่านี้แหละเป็นผลที่เจริญขึ้นได้ ด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น อันนี้อันเกิดจากเหตุ อันนี้ด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น แต่พักเอาไว้ก่อนนะคะ มาดูมีพาดพิงถึงทุจริตสิบกับสุจริตสิบ ยังจำได้อยู่กันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ทุจริตสิบกับสุจริตสิบคืออะไร ถ้าทุจริตสิบนะคะ จะมีรหัสว่าสาม สี่ สาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ถ้ากายกรรมสามคือสามข้อแรก ศีลสามข้อแรกใช่ไหมคะ ก็คือปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร ปาณาติบาตก็คือฆ่าสัตว์ อทินนาทาน ลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม มาดูศีลข้อสี่นะคะ แต่เป็นวจีกรรมสี่ มีมุสาใช่ไหมคะ พูดเท็จ มีปิสุณวาจาแปลว่าพูดส่อเสียด ผรุสวาจาพูดคำหยาบ สัมผัปปราปะพูดเพ้อเจ้อ สามข้อนี้คือปิสุณวาจา ผรุสวาจา สัมผัปปราปะ ไม่ใช่เป็นการผิดศีล แต่ว่าถือว่าเป็นทุจริตนะคะ เป็นวจีทุจริต แล้วมาดูศีลข้อห้าอยู่ที่ไหน ศีลข้อห้าคืออะไรนะ สุรา เมรยะมัชฌปมาก็คือดื่มสุรา เขาบอกว่าอยู่ในมิจฉาทิฏฐิตรงนี้ให้สงเคราะห์อยู่ในนี้นะคะ เป็นมโนกรรมสามคือสงเคราะห์อะค่ะแต่จริงๆคือการดื่มเหล้าดื่มสุราพวกนั้น มันก็คือถ้าคนที่ไม่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะไม่ไปดื่มหรอกค่ะ เพิ่มขึ้นมาทางใจซึ่งจะไปต่อยอดใน ปริเฉทที่เจ็ดนะคะ จะต้องใช้ อภิชฌาแล้วก็พยาบาทค่ะ อภิชฌาเป็นยังไงคะ อยากได้ของของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีต่อยอดอีกนะ มันมีแบบอยากได้ของของของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมเรารู้ว่ามันไม่ดี แต่ว่าเราพอใจในของในสมบัติของเราพอใจในความรู้ของเรา เขาก็ยังเป็นอกุศลได้อีกนะคะ เดี๋ยวไปเรียนปริเฉทที่เจ็ด ส่วนพยาบาทนะคะ ก็คือปองร้ายคนอื่นนะคะ มิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดจากทำนองคองธรรม ตรงนี้ต้องจำไหมไม่ต้องจำนะคะ จันจุลโท แต่ว่าแค่เข้าใจเฉยๆ สามสี่สามคืออะไรนะคะ รู้คร่าวๆ ส่วนสุจริตสิบก็คือให้เว้นจากกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามเนี่ยแหละ อันนี้คือแค่รู้นะ แค่รู้เฉยๆ เพราะว่าบางคนบอกว่าท่องโดยไม่รู้เขาไม่อยากท่อง แล้วมาดูนะคะว่าภาพแรกนะคะ เห็นภาพแรกว่า เอาคนนี้มาต่อยอดนะคะ เมื่อจิตที่ยึดอารมณ์ต่างๆนั้น ค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น หมายความว่า โลภะก็ดี โทสะก็ดี หรือศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นก็ดี เมื่อขณะแรกยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ทำให้ลุล่วงไปถึงทุจริตหรือสุจริตได้ แต่ครั้นเมื่อมีกำลังมากขึ้นแล้ว ย่อมทำให้ผู้นั้นกระทำทุจริตหรือสุจริตในบรรดาทุจริตสิบหรือสุจริตสิบลงไปได้ นี้แหละคือเป็นผลที่เจริญขึ้นได้ ด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น สำนวนไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ถ้ารูปแรก เอาตรงนี้มาต่อยอดว่า เมื่อจิตที่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น หมายความว่า โลภะก็ดี โทสะก็ดี ศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นก็ดี เมื่อขณะแรกที่เกิดขึ้นนั้น ยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ทำให้ลุล่วงไปถึงทุจริตหรือสุจริตได้ แต่ครั้นเมื่อมีกำลังมากขึ้นแล้ว ย่อมสามารถทำให้ผู้นั้นกระทำทุจริตหรือสุจริตในบรรดาทุจริตสิบหรือสุจริตสิบนั้นลงไปได้ นี้แหละคือเป็นผลที่เจริญขึ้นได้ ด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น ย้อนมาตรงนี้ดีกว่าค่ะ จงอธิบายเหตุทำให้ผลธรรมตั้งมั่นในอารมณ์ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเป็นต้น ตลอดจนถึงจิตคิดนึกเรื่องราวต่างๆแล้ว อกุศลจิตคือ โลภะจิต โทสะจิต โมหะจิต หรือกุศลจิตคือ ศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านั้น ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี้แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์ อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น แล้วก็คนนี้มาต่อยอดค่ะว่า ใครนะเป็นคนยึดอารมณ์ เมื่อจิต ที่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆนั้น ค่อยๆมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น หมายความว่าโลภะก็ดี โทสะก็ดี หรือศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นก็ดี เมื่อขณะแรกที่เกิดขึ้นนั้น ยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ลุล่วงไปถึงทุจริตหรือสุจริตได้ แต่ครั้นเมื่อมีกำลังมากขึ้นแล้ว ย่อม กระทำทุจริตหรือสุจริตในบรรดา หรือสุจริตสิบนั้นลงไปได้ นี้แหละคือเป็นผลที่เจริญขึ้นได้ ด้วย อาศัยเหตุเหล่านั้นนะคะ อ่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเปิดหนังสือนะคะ แค่เข้าใจว่าเราต้องใช้คำสำคัญว่ายังไงค่ะ เหตุทำให้พระธรรมตั้งมั่นในอารมณ์นั้นคือ
เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง เป็นต้น ตลอดจนถึงจิตที่นึกเรื่องราวต่างๆ
อกุศลจิตคือ โลภะจิต โทสะจิต โมหะจิต หรือกุศลจิตคือ ศรัทธาจิต เมตตาจิต มุทิตาจิต ญาณสัมปยุตตจิตเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น และยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมั่นคง นี้แหละเป็นผลที่ตั้งมั่นในอารมณ์ อันเกิดจากเหตุเหล่านั้น แค่สามรูปนะคะ พูดทำนองนี้ค่ะ ขึ้นต้นให้ดีนะบางคนบอกขึ้นไม่ถูกจริงๆเลยนะ ก็กระซิบตอนสอบบอกให้ขึ้นต้นให้หน่อย บางคนบอกเขาบอกว่าขอไปนั่งสอบใกล้ๆกับเพื่อน เพื่อนเก่งหน่อยอะค่ะ เพื่อนบางคนเขาก็ใจดีนะ พอเขาพูดเสร็จเนี่ยได้ยินรอบโต๊ะเลยค่ะ แต่ว่ามีบางคนเขารำคาญเขาก็ไปฟ้องกรรมการคุมสอบ อาจจะต้องโดนกาหัวกระดาษก็ได้นะคะ ก็ดูให้ดีนะคะว่าเราท่องเองดีกว่า ท่องเองจะท่องได้ยังไง เขียนรูปไว้นิดนึง เขียนรูปประกอบไว้นิดนึง เหตุทำให้คุณธรรมเจริญขึ้นได้นั้นคือ เมื่อจิตที่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นค่อยๆมีกำลังมากขึ้นแล้ว หมายความว่าโลภะก็ดี โทสะก็ดี หรือศรัทธาเป็นต้นเหล่านั้นก็ดี เมื่อขณะแรกที่เกิดขึ้นนั้นยังมีกำลังอ่อนอยู่ ยังไม่ลุล่วงไปถึง ทุจริตหรือสุจริตได้ แต่ครั้นเมื่อมีกำลังมากขึ้นแล้ว ย่อมสามารถทำให้ผู้นั้นกระทำทุจริตหรือสุจริต ในบรรดาทุจริตสิบหรือสุจริตสิบนั้นลงไปได้ นี่แหละเป็นผลที่เจริญขึ้นได้ ด้วยอาศัยเหตุเหล่านั้น ตรงนี้จะยากนิดนึง ไปทำเป็นคลิปเสียงนะคะ ขอสองคลิป เขียนรูปประกอบไว้นิดนึงนะคะ เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนค่ะ แล้วพอได้แล้วค่อยมาตรงนี้ แล้วเวลาที่ที่เราไปเจออะไร ที่เราไม่ชอบใจนะคะ บางคนเจอของชอบใจแล้วไม่อยากจะเลิกชอบก็ยังชอบต่อไป แต่คนที่เจอของที่ไม่ชอบใจ อยากจะเลิกชอบนะ ให้ท่องอย่างเงี้ยค่ะ ไว้สองอัน อย่างเดินไปถึงเจอเพื่อนที่ไม่ชอบหน้าเลย อ๋อ เราต้องพูดว่าเหตุทำให้คุณธรรมนั้นตั้งมั่นในอารมณ์ อธิบายมา อธิบายแค่นี้จบแล้วหายโกรธแล้ว แต่ยังไม่ยังไม่หายโกรธก็มาฝั่งนี้อีกนะคะ ดูซิว่าช่วยได้ไหมนะคะ เราไปพูดไปเพ่งถึงสิ่งที่เป็นกุศลดีกว่าไปเพ่งโทษคนอื่น ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แต่ก่อนจะเท่านี้เราเลิกบันทึกนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทวนค่ะ